เป็นอารมณ์ touch up เหมือน makeup ต้อง touch ระหว่างวันก็คือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary Variety ยามนุ่นชา Tea Time วันนี้บีจะมาแชร์เกี่ยวกับน้ำหอมตัวนี้เลยค่ะ Pivone Suzhou เป็นหนึ่งในน้ำหอม collection privé ของดีไซเนอร์แบรนด์นั่นก็คือ Armani ตัวนี้ Pivone คือดอก peony หรือก็คือดอกโบตันในภาษาไทย ว่าน้ำหอมตัวนี้เลเนหรือว่าคนปรุงเนี่ยได้ inspiration มาจากซูโจวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออก เพราะว่าในเมืองซูโจวเนี่ยเขามีภูมิภาค ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำแล้วก็มีสะพานเยอะแยะไปไหนมาไหนก็คืออารมณ์แบบถ่อเรือ ละม้ายคล้ายคลึงกับเวนิสที่เป็นเมืองแบบว่าแม่น้ำล้อมรอบทั่วทั้งเมือง นอกจากนี้ซูโจวเนี่ยยังขึ้นชื่อเกี่ยวกับการตกแต่งสวนในสไตล์คลาสสิกแบบจีนๆ แล้วก็ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกในยูเนสโกด้วย นี่เลยเป็นที่มาของที่ชื่อว่า Pivone Suzhou ตัวโน้ตของน้ำหอมเนี่ยเปิดมาด้วยความรู้สึกสดชื่น สดใส แล้วก็มีความเปรี้ยวซ่านิดๆ top note เนี่ยมีราสเบอร์รี่ pink pepper ก็คือพริกไทยสีชมพู แล้วก็ส้มแมนดาริน คือเปิดมาโน้ตแรกครบทุก สาม อันนี้มีความสดชื่นซาบซ่านิดๆของส้มแมนดาริน แล้วก็หวานหน่อยๆของไม้พวกราสเบอร์รี่ แต่ว่ามันมีความอุ่นร้อน มันยังไม่ได้ร้อนแบบ sexy แบบนั้นนะ มันให้ลมโปร่งสบาย เป็นร้อนในสไตล์ของพริกไทยสด แค่อุ่นๆ พอผ่านไปสักพักหนึ่งกลิ่นดอกไม้มันเริ่มพัฒนาขึ้นมาชัดเจนมากขึ้น แน่นอนค่ะ พอมันเป็น Pivoine หลักๆเขา heart note ของเขาก็จะมีดอก peony แล้วก็ดอกกุหลาบพฤษภา มันชื่อ Pivoine นะ แต่ในความรู้สึกบีคือไอตัวนี้มันให้ความรู้สึกว่าได้กลิ่นกุหลาบชัดเจนมากกว่าดอกพิววนอีก หรือว่าดอกพิววนมันเบาบางมากจนถูกกลิ่นกุหลาบกลบไปแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่ารวมๆกันมันเป็นกลิ่นที่ ละมุนบอบบาง เบาสบายมากจนสองชั่วโมงให้หลังอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้กลิ่นของมันอีกแล้วต่อความละมุนเนี่ยมันน่าจะมาจาก base note ของเขาด้วย เพราะมันมี musk patchouli แล้วก็ amber อยู่ในนี้ด้วย พอรวมๆกันมันเลยให้ความรู้สึก เป็นกลิ่นดอกไม้ที่โชยมาตามลม มีความนุ่ม ละมุนแล้วก็เบาแบบเบาบางๆ จางๆ เหมือนจะไม่มีกลิ่นแต่ว่ากลิ่นมันยังมี พอพูดถึง peony มันทำให้บีนึกถึง น้ำหอมของ Jo Malone ที่เป็นชื่อรุ่นว่า Peony and Brush Suede Peony ตัวนั้นอ่ะมันจะเป็น peony ที่มีความหวานละมุน แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น peony ที่มีความสดชื่น ความอบอุ่นขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่ง แต่ความติดทนมันเบาบางและจางมากจนกระทั่งสองชั่วโมงให้หลังเนี่ยอาจจะแทบจะไม่ได้กลิ่นมันอยู่แล้วจะบอกเลยว่าถ้าใครอยากหาน้ำหอมที่ติดทนนานแบบลืมญาติเนี่ยลืมตัวนี้ไปได้เลยนะหนึ่งอย่างที่สำคัญมากสำหรับ Armani Privé Suzhou ตัวนี้คือ ต้องฉีดแบบหนักมือมากๆเพราะว่าถ้าปกติคุณเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมประมาณ สามถึงห้า สเปรย์บอกเลยว่าอันนี้ต้อง double ต้องบอกว่าเป็นสิบสเปรย์ขึ้นไปเพราะว่านอกจากมันจะติดไม่ทนแล้วมันยังกลิ่นเบาบางมากแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ไม่ได้ฟุ้งกระจายตัวขนาดนั้นแต่ว่าเป็นน้ำหอมที่ บีว่ามันฉีดง่ายสุดคือมันฉีดได้ทั้งปีทั้งชาติอาจจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่เป็นเป็นอารมณ์ touch up เหมือน makeup ต้อง touch ระหว่างวันก็คือ นะต้องเติมมันบ่อยๆทุกสองชั่วโมงแต่ถ้าพูดถึงความ fresh ความสดชื่นเราว่ามันสุดส่วนตัวสำหรับบีไม่ค่อยใช้ตัวนี้เพียวๆเท่าไหร่เพราะว่า เวลาเราซื้อ collection private เราก็อยากได้กลิ่นที่มัน unique แต่บีไม่ได้ค้นพบว่ามันเป็นกลิ่นที่ ไม่ซ้ำขนาดนั้นอะคือจะบอกว่ามันเหมือนอันอื่นไหมมันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่มันกลิ่นไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันเป็นกลิ่นที่มันยังหาได้จากที่อื่นอะเออและที่มันน่าสนใจสำหรับ Pivone Suzhou ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถเป็นน้ำหอมที่เอาไป blend หรือว่าไปฉีดทับตัวอื่นได้ค่อนข้างง่ายมากตัวอย่างนะคะบีรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีกับ Jo Malone ที่ชื่อว่า Myrrh and Tonka ตัวนั้นก็มีความละมุนนะแต่บางทีให้ความรู้สึกว่ามันแอบหนักไปนิดนึงพอเอาตัวนี้ฉีดทับไปปุ๊บมันจะมีความสดชื่นและสดใสแล้วก็มีความเบาขึ้นมาแล้วก็โน้ตของพริกไทยมันแน่นขึ้นให้ความอบอุ่นขึ้นมาแต่ว่า มันเพิ่มความ เขาเรียกว่าอะไรอะลด character ของ masculine ในน้ำหอมที่มี base แบบว่าหนักๆแน่นๆ ให้มันรู้สึกนุ่มละมุนขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวนี้อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะในรุ่นของ Pivone Suzhou เนี่ยเขาจะออก คอลเลกชันที่มันเป็น Limited Edition ด้วยมันจะเป็นชมพูแล้วก็มีประกายมุกชมพูชมพูอยู่ข้างในตัวนั้นถ้าใครชอบก็น่าจะเก็บอยู่เหมือนกันถ้าไม่งั้นโดยรวมๆคือเป็นน้ำหอมที่ เบาสบายโปร่งและฉีดง่ายมากพอฉีดแล้วให้อารมณ์ เป็นคุณหนูวัยใสๆวัยเฟรชชี่ปีหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะคือ น้ำหอมมันดู เบาสบายฉีดได้ฉีดง่ายเป็นน้ำหอมที่ค่อนไปทาง feminine สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีความหวานต่อให้มันมีความสดชื่นมีพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังคงมีความเป็นแบบดอกไม้ละมุนขึ้นมาอยู่เหมือนกันนี่เลยค่ะคอลเลกชัน Private ของ Armani Pivone Suzhou นอกจากนี้บียังมี tester ตัวอื่นในคอลเลกชัน Private อีกนะถ้าใจอยากให้มารีวิวตัวอื่นก็คอมเมนต์ได้นะคะมีตัวเตยูหลง ตัว กาดิเนีย อะไรสักอย่าง ตัวแวร์มาลาคิต ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกด Subscribe แชร์ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย